เอาเลยครับ สวัสดีครับทุกคนในวันนี้นะครับ พวกเราจะมาทำการสร้างแคมป์ที่มีแต่เด็กผู้ชาย เอ๊ะเฮ้ยใครอะ
วู้ เออว่าไงเพื่อนชายเพื่อนพลังชายด้วยกันเองหวัดดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลยนี่เธอเธอเป็นใครได้ต้องต้องบอกว่านายเป็นใครล่ะเนี่ย
เฮ้ยผม เอ็น เจ เองครับพี่สวัสดีครับปู
โอ้ โอ้โหหาฟูซะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นเจถึงจะบอกว่าในวันนี้เราจะมาสร้างแต่แคมป์ที่มีเด็กผู้ชายอะนะแต่ว่าอ่านี่มันเด็กผู้ชายประเภทไหนกันล่ะเนี่ยเอ็นเจ
้ ฮะ เอาผมเป็นนะรู้ไม่รู้จักครับอายามาจิจะให้มามา
โอ้ยโอ้โหวัยรุ่น
ผมเป็นโตโจ้เองครับผมโตโจ
โอ้โหนี่มันตัวโจ้ตัวตึง
้ ใช่แล้วครับพี่
โอ้ยทรงอย่างแบดเลยเอ็นเจโอ้โหมีรอยทรงรอยสักโอ้ทรงผม
ว้า ไม่ไม่ใช่อันนี้สติกเกอร์แปะน้ำเอาไว้เฉยๆ
อ๋อรอยสักน้ำใช่ไหมแปะน้ำเอา
ใช่แล้วล่ะโอ้สภาพนี่คือยังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ยจะเจ็ดโมงเช้า
โอ้โหทำไมตาง่วงขนาดนั้น
เป็นผู้ชายก็ต้องตาดูแบบว่าเท่ๆหน่อยสิ
โอ้ตาเฉียวตาเฉียว
ใช่แล้วปกติตาโตมีทุกคนบอกเหมือนผู้หญิงก็เลยต้องตาแบบเฉียวๆหน่อยวันนี้
โอ้โหตาเฉียวจริงว่าแต่โอ้โหย้อมสีผม เดี๋ยวย้อมสีผมไม่เท่าไหร่ทำไมหัวเถิกขนาดนี้เอ็นเจ
เราบอกปกติเดียวพี่
โอ้โหปกติก็หัวเหม่งอยู่แล้ว เอาแหละเอาแหละอย่ามัวช้าอยู่ใหญ่เข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าเอ็นเจ
โอ้ let's go baby
Let's go bro พวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจกวางเด๋อสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเลยนะครับทุกคน เอาแหละตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะน้องชายน้องชายรู้หรือเปล่าว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างอะ
รู้ครับผมผมศึกษามาหมดแล้วครับพี่ชิกกี้ครับ
เออดีมากไอ้น้องวันนี้นายเป็นลูกกระจอกฉันโอเคไหม
ได้เลยโอ้โหแต่สภาพผมดูเหมือนจะต้องเป็นแบบว่าเจ้านายพระเยซูป่ะผมมีดาบนะรู้ป่ะเนี่ย
โอ้โหน้องน้องเพิ่งจะไปเป็นผู้ชายน้องต้องเป็นแบบว่าน้องน้องน้องชายสิ
โอเคเอางั้นก็ได้พี่
ว่าแต่น้องน้องชื่ออะไรนะ
ผมชื่อโตโจ้ครับพี่
โตโจ้ เฮ้ยทำไมชื่อ
เฮ้ยโอ้ยผมผมบอกผมชื่อโตโจ้ไงครับ
โอ้โตโจ้โอ้โหโตโจ
ใช่แล้ว
้
อย่ามาจิจะมามากป่ะ
โตโจ้ถามอย่างอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ลาวี
โตโจ้เป็นอะไรกับโตโน่วะ
อ๋อพอดีผมเป็นแบบสาขาโลกคู่ขนานนะพี่ แต่ว่าผมไม่เคยแบบว่าร้องเพลงจี้จ้าผิดคีย์แล้วก็กระโดดลงน้ำนะพี่
โอ้โหโอเคโอเค
โอ้ยพี่วันพูดอะไรก็ไม่รู้นี่เดี๋ยวผมโชว์เลยวิธี ทำงานให้มันแบบว่าเป็นระบบอะครับ
โตโจ้วันนี้นายจะต้องไปช่วยเด็กผู้ชายเข้าแคมป์มาให้ครบทุกคนนะเข้าใจไหม
โอ้ยทางถนัดผมเลยครับฟู่
โอ้ฮาฟูซะด้วยแล้วก็อย่าไปช่วยเด็กผู้หญิงนะเข้าใจเปล่า
เฮ้ยผมเป็นสุภาพบุรุษผมไม่เลือกเพศเพราะฉะนั้นผมจะช่วยหมดครับฟู่
เอ้ยโอ้โหนายก็สุภาพบุรุษเกินแต่วันนี้เราจะทำแค่แคมป์ที่มีแต่เด็กผู้ชายรู้เรื่องเปล่าเนี่ยฮะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออเธอช่วยเอ้ยเธอช่วยอะไรนายช่วยได้นะแต่ว่านายห้ามพาเข้าแคมป์เด็ดขาด
เอางั้นก็ได้ครับฟู
ฮาฟูซะด้วย
ใช่แล้วครับฟู
เฮ้ยวัยรุ่น ไฟว์ เอ็ม ป่ะเนี่ย
เฮ้ยไฟที่ไหนผม six
ซิก
six M มาครับพี่
อะไรของนายเนี่ยโอ้โหมุกอะไรเนี่ย
มุกอะไรมุกไปเล ย
นี่มันวัยรุ่นโรบอกนี่นะ
ใช่แล้วฮาฟูว่าแต่พี่ชิกกี้ฮาฟู
ว่าไงน้องชาย
พี่ชิกกี้เอาถ่านมาเยอะยัง
โอ้พี่กำลังตัดไม้อยู่เลยโตโจ้
โอเคเอาตามงั้นเดี๋ยวผมช่วยเก็บถ่านไปให้แล้วกันนะคะฟู
โตโจ้เล่นอาชีพอะไรโตโจ้
ผมเป็น assassin
โตโจ้เล่น assassin โตโจ้ต้องหาขากระต่ายให้พี่ชิกกี้แล้วนะเข้าใจเปล่า
เฮ้ยตอนพี่เล่น assassin พี่ไม่เห็นหายผมเลยครับฟู
เฮ้ยอดีตก็ส่วนของอดีตเซ่อย่าไปพูดถึงมันเลยตอนนี้โตโจ้เล่น assassin น่ะแล้วโตโจ้เป็นลูกกระจอกพี่โตโจ้ต้องหาหาพี่เข้าใจเปล่า
อ๋อผมจะจดจำมาไว้เลยครับฟูว่าต้องทำยังไง
จดจำมาทำไมโตโจ้ไม่ต้องจำก็ได้
ไม่มีอะไรครับจำมาจิจะให้มันมากไป
เฮ้ยโตโน่ปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่พี่โอ้ยได้แล้วได้แล้วนี่ชิกกี้ผมเอามาให้พี่เลยครับฟู
เฮ้ยพี่ชิกกี้แต่
พี่ชิกกี้ครับฟู
โอ้สรรพนามไม่ได้นะน้องชายน้องชายต้องเรียกพี่
เฮ้ยจริงผมแบบผมไม่ใจเลยผมเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะฟูเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแบบว่าอยากจะพูดอะไรที่มันแบบพี่ชงพี่ชายอะไรเงี้ยไม่ใช่ทางถนัดของผมครับฟู
โอ้น้องชายเสียงน้องยังแบบว่ายังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยอ่ะน้องชายเสียงไม่แมนพอ
โอ้ ย ผมเลิกสิ้นกินน้ำนมไปนานแล้วฮะฟูผมกินโค้กแล้วครับเดี๋ยวนี้
โอ้โห <laughs> โตขึ้นมาหน่อยหนึ่งน้องชายน้องชาย
ว่าไงฟู
น้องชายน้องชายเสียงแบบเนี้ยไม่แมนเลยนะเข้าใจป่ะ
จริงเหรอ
น้องชายต้องทำเสียงให้มันแมนกว่านี้หน่อย
โอ้โหยากเลยเดี๋ยวก่อนนะทำเสียงให้แมนเหรอ
ทำเสียงมันแมนแบบมันแมนผู้ชายอะผู้ชายกล้ามล่ำๆอะน้อง
โอ้ยขาครับเราใหญ่พอมาหาฟู
โอ้โหเสียงเหมือนเดิมเลยน้องชาย
เฮ้ยเดี๋ยวผมคิดก่อนว่าทำเสียงยังไง
เสียงแบบผู้ชายล่ำๆอะเดี๋ยวนี้ผู้หญิง
เสียงแบบผู้ชายล่ำๆเลยมาฮาฟู
เอ้ยดีขึ้นมาหน่อยนึงแต่เหมือนเดิมเลยอะเอนโจ
เฮ้ยเสียงผมนี่ก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้วนะฮาฟู
โอ้นี่ใหญ่สุดแล้วเหรอ
ใหญ่สุดแล้วฮาฟู
โตโจ้ไม่ต้องพยายามก็ได้อะ
อ๋องั้นเอาเสียงนี่มาใหญ่พอมันข้ามคันไปเยอะเลยจังหวะนี้
โอ้อันนั้นแก่แล้วโตโจ้ไม่ใช่แล้ว
ผมผมต้องทำยังไงอะครับฟูพอดีผมเป็นผู้ชายที่แบบเสียงหวานนะครับฟู
โอ้โตโจ้ชายเสียงหวานนะ
ใช่นะ
พ่อหนุ่มเสียงหวานนะ
เสียงหวานผมเสียงหวานมากเลยครับฟู
โตโจ้อย่ามัวแต่ขี้โม้ไปช่วยไดโนคิดเร็ว
เฮ้ยผมจะไปหาจากไหนอะไดโนคิดเดี๋ยวผมเดินหาดูก่อนละกันนี่ผมช่วยเก็บถังมาให้พี่อยู่นะเนี่ยพี่ชิคกี้
ชิกกี้ไม่ใช่ชิกกี้โอ้โห โตโจ้ลามปามเนี่ย
อันนี้ผมเจอแล้วไดโนคิดเดี๋ยวผมจัดการช่วยไดโนคิดก่อนละกันนะฮะฟูพลังฮาฟูจะเป็นกำลังใจให้ผมเองโอ๊ยผมได้หนังหมาป่าด้วย
ไว้นะของพี่ไอ้น้อง
เฮ้ย <laughs> อะไรนะผมหมายความว่ายังไงอะพี่ชิคกี้ฮะ
เอ้ารุ่นน้องก็ต้องเสียสละให้รุ่นพี่ไง
มันไม่ใช่ว่าเป็นรุ่นพี่ต้องเสียสละให้รุ่นน้องหรอกฮะฟู
ไม่ไม่ไม่รุ่นพี่มาก่อนลูกพี
แต่ว่าผมเป็นคนทำได้นะครับ
่ แล้วไงอะน้องน้องเป็นน้องอะน้องก็ต้องให้พี่ไง
เอาเปรียบกันนี่นาโถ่เอ
น้อง้ไม่รู้จักโซตัสหรอ
ย
รุ่นพี่ต้องมาก่อนนะน้อง
ไม่ค่อยรู้จักเลยครับฟูอันนี้ผม drop ได้สองอันพอดีถือว่าทำบุญให้คนแก่แล้วกันนะฟู
โอ้โห
ทำอะไรเกรงใจลายสติกเกอร์บนแขนผมด้วยฮะฟู
สติกเกอร์ด้วยนะไม่ใช่รอยสัก
ใช่แล้ว
อย่าให้พี่ได้ถอดเสื้อออกมาพี่มีรอยสักนะ
จริงเหรอฮะฟูผมอยากเห็นแล้วเป็นไงอ่ะ
สักแต่จะกินทั้งวันไม่ทำอะไร
โอ้โหใช่เลยครับจารึกไว้เลยว่าเป็นคนขี้เกียจ
หิวข้าวแล้วเนี่ยเอ็นเจเอ้ยเอ็นโจเอ้ยไม่ใช่โตนโจ
อ้าว <laughs> โจ้ใคร
โตโจ
ผมชื่อโตโจ้พี่โอ้ยมั่วไปหมดแล้วพี่เนี่ย
อีกสักแป๊บหนึ่งเธอจะกลายเป็นชุดเครื่องนอนโตโต้ <laughs> ว่าแต่ขากระต่ายพี่อยู่ไหนน้อง
อ๋อเนี่ยอยู่ในกระเป๋าผมค่ะพี่
โอ้พี่ได้แล้วอยู่ที่แคมป์อันหนึ่งได้ละ
อ๋อใช่ใช่ผมโยนไว้ที่แคมป์ฮาฟูอันนี้เอาไปเลย
โอ้ทำได้ดีมากน้องชาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงอย่าเพิ่งไป
อะไรไปช่วยเด็กคนที่สองได้แล้วน้องชายไปเลย
ว่าแต่ว่าพี่ชิคกี้ทำไม่ได้ไว้หรือยังฮะเข็มกัด
เข็มกัดอะไรเข็มทิศโอ้โห
เข็มทิศ
เดี๋ยวพี่ทำให้เลยนะหน้าหน้าบัดนาวเลยตอนนี้พี่กำลังเก็บของเก็บไม้อยู่
อันนี้ผมเก็บอาหารมาให้แล้ว
ทำได้ดีมากโตโจ้
อืมเรื่องธรรมดาฮะฟูต่อไปเด็กคนที่สองเป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะฟู
เหมือนจะใช่นะโตโจ้โตโจ้สามารถไปช่วยได้แต่โตโจ้ห้ามเอาเข้าแคมป์
เข้าใจแล้วฮะพี่ชิกกี้
ไม่เอาไปพี่ทำการวางเข็มทิศให้แล้ว
เอาละงั้นเดี๋ยวผมไปช่วยเด็กก่อนนะคะฟูโอ้ยเสียงหมาเสียงหมาเห่าดังบักบักหมาเห่าบักบักบักกรูกกรู
เดี๋ยวกูกรูไม่ใช่ไม่น่าใช่หมานะเอนโจเอ้ยเอนโจ
เอ็นโจแล้วพี่ผมชื่อโตโจ
โตโจ โทษทีน้องชาย
โอ้หมดแล้วชื่อสุดเท่ของผมอย่าให้เพลงจี้จ้างผมต้องเสียประหยัดประหยัดเสียประโยชน์สิคะพี่
โอ้ยโอ้โหหวัดดีน้องชายไดโนคิดวันนี้นายได้เข้าแคมป์นะเพราะวันนี้แคมป์ของเราจะมีแต่เด็กผู้ชาย
ใช่แล้ว
ฮัฟฟูฮัฟฟูเลย
ฮาฟูเลย
เฮ้ยโอเคเปล่าโตโจ
ตกใจฮะจู่ๆหมาก็แบบว่าเกิดมาเป็นฝูงเลยอะพี่เฮ้ยหมาหายหมาเด้งเอาแล้วตัวสุดท้ายเรียบร้อยโอ้ทุกอย่างไวมากเสียดายไม่ได้นี่เลยอะสิ่งที่เรียกว่าหนังหมาป่าโอ้ยเป็นผู้หญิงจริงด้วยอะฮะฟูทำยังไงดีฮะ
เอาไปไว้ข้างนอกแคมป์เลยน้องชายอย่าเอาเข้ามาในแคมป์เลยนะ
โอเคครับฟู
เราจะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าแคมป์เพราะว่าเราจะมีแคมป์เด็กผู้ชายครับฟูสุดหล่อเท่านั้นละ
ได้เลย ใช่แล้วเพราะว่าพวกเราอะอย่างเท่อย่างแมนโอ้โหกล้ามเป็นมัดมัดนี่เปิดมานี่ผมมีแบบว่าพุงเต่งเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย พุงเต่งไม่ได้ต้องซิกแพคสิวัยรุ่นเหรอ
อ่ะ ซิกแพคเป็นมัดมัดเลยฮะฟูหนึ่งก้อนมัดมัดเดียวเลย
เออนี่ต้องให้พี่สอนหลักสูตรเด็กผู้ชายเยอะเลยเนี่ยน้องชาย
โอ้ยต้องต้องแบบว่าพึ่งพาพี่แล้วครับฟูปกติผมไม่ค่อยถนัดเลยครับ
ไม่ต้องห่วงเลยพี่จัดการสอนน้องให้เป็นแบบชายชาติทหารเอง
ได้เลยฮะฟู
ก่อนอื่นเลยนะน้องชายพี่จะบอกให้การพูดการจานะ
ครับพี่
ต้องถามน้องก่อนว่าน้องอยากแบบว่าหล่อเท่แบบสาวติดตึมหรือเปล่า
ว้าอยากแบบว่าสาวเตะตึมตึมตะลึมตึมตึมเลยครับพี่
ตะรึมตึมตึมเลยน้องชายต้องพูดแบบพี่เข้าใจเปล่า
โอ้ยอะไรครับฟู
อะไรครับ อะไรครับสวย
โอ้ยพี่พี่ผมปล่อยผู้หญิงเข้ามาในครับ
โอ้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  ไอ้เจ้า ไอ้โจ้ ไอ้เจ้าโตโจ้อยู่ไหนมานี่เลย
โอ้ย
มานี่เลยโอ้โหแบบนี้ภารกิจก็เฟลสิโตโจ้
โอ้ยพี่ที่พี่ครับฟูช่วยผมคุยอยู่ได้อ่ะ
พี่กำลังสอนหลักสูตรการเป็นชายฉกรรจ์สุดหล่อสาวติดตึมโอ้โหเองนี่นะ
อ๋อไม่ใช่จริงๆแล้วเป็นผู้ชายครับฟู
เฮ้ยใช่หรอ
ใช่แล้วครับฟูผมถามแล้ว
ไหนไหนไหนคนไหนโอ้โหผมยาวเฟื้อยขนาดนี้บอกผู้ชายโตโจ้
เฮ้ยพี่ผู้ชายแล้วผมยาวก็มีนะคะฟู
งั้นขอดูหน้าหน่อยโอ้โหแอบเบลสุดๆ
ไม่แบ๊วเลยครับผมถามแล้วเมื่อกี้บอกเฮ้ยเราเป็นผู้หญิงผู้ชายเราอะผมเป็นผู้ชายครับ
ฟังยังไงก็ผู้หญิงเนี่ยโตโจ้โตโจ้ทำได้ไงเนี่ยทำอย่างนี้ลงไปได้ยังไง
ก็พี่อะโอ้ยพี่ช่วยผมคุยอะครับฟูผมก็เลยแบบเพลินนะคะฟ
โอ้โหโตโจ้ทำแบบนี้นี่เสียเลยนะเสียเลยไปหลังจากนี้โตโจ้ต้องไปช่วยเองคนเดียวและห้ามเอาผู้หญิงเข้าแคมป์มาอีกเข้าใจไหม
ู บ่เพลิน มันน่าได้เลยครับฟู
ไปเลยให้ไวเลยโตโจ้ไปเลย
โถ่ย
โถเอ้ยอะไร <laughs> โตโจ้นี่ทำงานแค่นี้ก็ไม่ได้เรื่องเลยนะ
ขอโทษครับพี่เดี๋ยวผมจะไปแก้ตัวใหม่ต่อไปผมจะเอาแต่ผู้ชายเข้าแคม
นี่ไงพี่ถึงบอกไงน้องยังแบบว่าต้องเรียนรู้อีกเยอะเรียนรู้จากพี่ชายชิกกี้คนนี้เข้าใจเปล่า
โอ้เข้าใจนะคะฟูเมื่อกี้เรียนถึงไหนแล้วนะคะฟู
ถึงการพูดแบบว่าพูดยังไงให้สาวติดตมล่ะ
โอ้เราต้องพูดยังไงคะพี่
อะไรคะพี่สาว โตโจ้เป็นเป็นเด็กน้อยโตโจ้ต้องใช้เสียงแบบเด็กน้อยให้แบบมีประโยชน์เข้าใจป่ะ
โอ้ยอย่างเงี้ยเหรอคะพี่เออสวัสดีครับพี่สาว
โอ้โหเสียงอย่างกับแมวโตโจ้เสียงอย่างกับแมวแมวแมวป่า
ว้าว เฮ้ยโอ้พี่โอ้พี่พูดอย่างงี้ไม่อ้า
เอาโตโจ้โตโจ้
ผมว่าอย่าชวนผมคุยเลยครับฟู โอ้โหหยามมาก
โตโจ้โดนอะไรตายอ่ะ
ผมโดนหมากัดตายครับฟู
โอ้โหโตโจ้โตโจ้ทำงานไม่สำเร็จโตโจ้ยังแบบว่าเป็นภาระพี่อย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่เป็นไรครับฟูผมเป็นผู้ชายผมต้องลุกขึ้นได้ด้วยตัวเอง
โตโจ้พี่มีพี่มี bandage
ไม่ทันแล้วครับฟู
โตโจ้มันเปลือง Robux แล้วรู้เปล่า
ไม่เป็นไรครับฟูว่าแต่พี่ชายอยู่ไหนผมผมหาไม่เจอแล้วครับฟู
ทำไมมาหาพี่ชายทำไม
ป่าครับฟูผมจะดูว่าผู้ชายเขาใช้ชีวิตกันยังไงครับผู้ชายเท่ๆของพี่ครับฟู
โอ้โหถ้าเป็นแบบพี่แล้วพี่ใช้ชีวิตแบบเด็ดเดี่ยวน้องชาย
ว้า
พี่ถึงได้ออกมาตั้งแคมป์อยู่คนเดียวยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เองครับฟู
รู้หรือเปล่าพี่ไม่ได้กลับแคมป์มาประมาณสิบห้าวันได้แล้วตอนนี้
แต่ว่านี่ผ่านไปห้าวันเลยครับ <laughs> ทำไมพี่โม้จังเลยครับฟู
สิบวันเกมที่แล้วแล้วก็อีกห้าวันเกมนี้ไงน้องชาย
ผมมันนับรวมกันได้ด้วยเหรอครับ
ถ้าเราจะนับมันก็นับได้น้องชายไม่ต้องห่วงโตโจ้อย่าถามเยอะ
ว่าไปเรื่อยอ่ะ
โตโจ้อย่าถามเยอะโตโจ้
เดี๋ยวผมไม่คุยกับพี่นะคะฟูเดี๋ยวผมตาย
โตโจ้รีบไปช่วยเด็กคนที่สองแล้วเข้าใช้เวลา
สามแล้วครับฟ
โอ้ใช้เวลานานมากเลยโตโจ้ไม่ได้เรื่องแล้วนะ
ู ได้เลยเดี๋ยวคืนนี้ผมไปช่วยเองครับฟูเฮ้ยพี่ผมช่วยไม่ได้ครับฟูแมปยังไม่เต็มครับ
โตโจ้แบบยังไม่เต็มมันต้องทำไงโตโจ้
พี่ก็ทำสิครับฟู
โตโจ้โตโจ้ใช้พี่ไม่ได้นะน้องน้อง
ผมโดนไล่อยู่ครับฟู
น้องเป็นรุ่นน้องเนี่ยน้องจะต้องเปิด map โอ้ยเปิด map ให้เต็มนะ
โอเคครับฟูเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับฟู
ให้มันไวๆด้วยน้องชาย
โอ้ยแต่ว่าตอนนี้ผมโดนกวางไล่อยู่ครับฟู
โถโตโจ้แค่กวางตัวสองตัวอย่าไปกลัว
ไม่กลัวได้ยังไงโหบาปหูตาโปดมาขนาดนั้นนะฮะฟู ครับตอนนี้ผมว่าผมน่าจะเจอแล้วนะครับเด็กคนที่สาม
โอ้เจ๋งแจ๋วเลยโตโจ้ถือว่าทำได้ดี
ทำไมกวางถึงไม่ไปไล่พี่ฮะฟู
กวางมันรู้ไงว่าถ้ามันมาไล่พี่อ่ะมันจะโดนพี่กระทืบอ่ะน้อง
โอ้เพราะพี่เป็นชายฉกรรจ์
ใช่แล้ว
โหดเกินฮะฟูผมว่าแล้วว่าทำไมถึงไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้ๆพี่ฮะฟู
อ๋อพี่อะของจริงน้องชาย
อย่าให้เห็นว่าตายนะฮะฟู
โอ้โหระดับนี้ไม่ต้องห่วง
อ้าวผมเจอแล้วเด็กคนที่สาม
ทำดีมากโตโจ้โอ้โหโหนี่ชายฉกรรจ์ของจริงเด็ดเดี่ยวเปิดกล่องแล้วได้ของดี
ได้อะไรอะฮะพี่
ได้ถุงใหญ่ไงน้องชาย
ว้าวผมจัดการหมีตัวที่สุดท้ายผมว่าผมเป็นชายฉกรรจ์กว่าพี่เยอะเลยนะคะฟู
โอ้โหน้องชายฆ่าหมีตัวสองตัวทำเป็นบอกชายฉกรรจ์ละ
เฮ้ยแต่ว่าผมมาช่วยเด็กนะคะฟู และการที่พี่เปิดกล่องได้กระเป๋ายี่สิบเนี่ยมันดีตรงไหนอะคะฟูมันเป็นผู้ชายยังไงคะฟูผมได้ขวานแดงอะคะฟู
อย่าทำเป็นขี้โม้ไปหน่อยเลยน้องชายน้องชายยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ
ได้เลยเดี๋ยวผมจะเรียนรู้จากพี่เองค่ะฟู
เอาแหละเด็กคนนี้บอกพี่ซิว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เด็กคนไหนคะฟู
เด็กคนที่น้องชายถืออยู่
ฉันผมผมผมถือเด็กเหรอคะฟู
น้องชายไม่ได้ไปช่วยเด็กเหรอ
ผมช่วยเด็กค่ะฟูเด็กอยู่ในกระเป๋าผมเอง
ตอบพี่ซิผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นเด็กผู้ชายค่ะฟู
เจ๋งแจ๋วเลยเออนี่แหละเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่จะมาอยู่แคมป์เรา
ใช่แล้วว่าผมเปิดได้ถังแก๊สด้วยค่ะฟู
เยี่ยมเลยแคมป์ไฟน่าจะเต็มหรือเปล่า
ยังไม่เต็มฮะถ้าเกิดพี่มีแบบว่าเชื้อเพลิงอีกก็น่าจะเต็มนะคะฟู
ไม่ต้องห่วงพี่กำลังเก็บเชื้อเพลิงอย่างต่อเนื่องว้าวเรารู้หรือเปล่าพี่เจออะไรน้องชาย
เจอแล้วพี่ชาย
เจอถ้ำเด็กแล้วน้องชาย
เฮ้ยจะน่าถ้ำเด็กเหรออันสุดท้ายเหรอครับ
เปล่าไอ้ที่น้องเพิ่งมาช่วยไปเมื่อกี้ <laughs> พี่ก็นึกว่าแบบถ้ำสุดท้ายไม่ใช่
ยังเปิดไม่เต็มเลยครับพี่ผมก็ลืมอ่ะแล้วผมมาถึงแล้วครับพี่เกือบเต็มเลยอ่ะโอ้ยพี่ชายแคมป์ของพวกเรากำลังจะโดนบุกครับฟู
ไม่ต้องห่วงน้องชายพี่จะรีบกลับแคมป์ไปน้องชายกลัวน้องชาย
ก็มีบ้างครับฟูบางทีครับ
โอ้โหลูกผู้ชายอย่างเราต้องสั่นสู้นะโตโจ้
สั่นสู้ <laughs> ได้เลยครับฟูผมจะสั่นสู้เพื่อพวกเราเอง
ถึงเราจะกลัวเราก็ต้องกลัวแบบกล้าหาญนี่แหละวิถีชายฉกรรจ์ล่ะ
วิถีชายฉกรรจ์มาเลยฮะฟู อ่ะผมเข้าไปบวกแล้วนะครับอืมเรียบร้อยฮะฟูผมมันเกือบตายเลยฮะฟูเลือดของชายฉกรรจ์เรียบร้อยผมจัดการแล้วครับพี่ชิกกี้
ทำได้ดีมากน้องชาย
สุดยอดแล้วครับ brother เป็นไงฮะฟ
สุดยอดเลย
ู
brother ไม่ต้องถึงมือพี่เลย brother
ใช่แล้วฮะฟู
เอาล่ะพี่ได้เชื้อเพลิงมาเยอะอยู่พอสมควร
ผมว่าน่าจะเต็มแล้วนะคะฟู
โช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 เรียบร้อยโอ้โหเป็นไง
ว้า ว
นี่พี่ไม่ได้กลับแคมป์มาประมาณสามสิบวันได้ละ
ผมเพิ่งแปดวันเองครับฟู เอาพี่ชายเหรอคนสุดท้ายแล้วฮะฟู
ชิวๆนะน้องชายไม่ต้องตื่นเต้นกระโตกกระตากกระตอกกระแตกกระตกกระเตกไป
ตักตักตักกระปักกระปักเข้าใจแล้วครับฟู
น้องชายล้อเลียนพี่หรอ น้องชายล้อเลียนพี่อย่างนี้มันน่ารักเลยนะ
ผมไม่ได้ล้อเลียนนะครับพี่ผมก็พูดให้ฟังครับโอ้
ว่าแต่น้องชายฝึกพูดแบบว่าสุดหล่อได้ยังอ่ะ
อ๋อผมสุดหล่อครับพูดยังไงครับ
มันจะไม่ได้น้องชาย
เฮ้ย
inner มันไม่ได้เลยนะ
มันต้องพูดยังไงอ่ะ
เฮ้ยครับพี่สาวเลยครับ
มาดิครับพี่สาว
ยังไม่ได้เลยโตโจ้โตโจ้ไหนนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ
ไม่นะครับผมฝึกเคี้ยวลิ้นมาอย่างดีเลย
รู้หรือเปล่าว่าสาวๆนะเขาแพ้เสียงแบบแหบแหบซ่านเรารู้จักว่าแหบซ่านหรอ
เสียงให้แพ้ครับ ไปเดี๋ยวพี่
โตโจ้ โตโจ้แหบขนาดนั้นก็แหบเกินไหม
เอาพี่บอกว่าสาวๆแพ้เสียงให้แพ้มาครับพี่ผมว่าผมก็น่าจะแหบพอแล้วนะ
ว่าแต่โตโจ้ไปช่วยเด็กคนสุดท้ายยังอ่ะ
ผมช่วยอยู่เลยครับพี
เยี่ยม่เลยโตโจ้เนี่ยนะโตโจ้ไม่ได้เรื่องอะไรโตโจ้
อ้าว ทำไมครับพี่
เดี๋ยวพี่จะโชว์จีบสาวให้ดูนะโตโจ้
โอ้ยเชิญมาโชว์โชว์โชว์หน่อยครับพี่
นี่นี่นี่โอ้โหเจอนางฟ้าพอดีเลย
โอ้โหเจอนางฟ้าเลยเหรอครับฟู
โอ้โหดูดูหน้าตานางฟ้ายิ้มแย้มเห็นหน้าพี่ก็ใจสั่นละใช่ไหมน้องเฮ้ยเป็นไงหล่อเกินเลย
พี่กินยาอะไรเข้าไปครับฟู
เดี๋ยวพี่จะทำการจีบนางฟ้าให้น้องดูเองนะ
ได้เลยครับฟู
เฮ้ยครับนางฟ้าเลยครับ
ผมบอกเลยผมเป็นนางฟ้าผมต่อยพี่แล้วนะครับฟู
นางฟ้าครับผมมีอะไรจะให้ครับแล้วนางฟ้าไม่ตอบนะ โตโจ้นางฟ้าไม่ตอบพี่พี่เก็บดอกไม้ให้นางฟ้าก่อน
หมายถึงพี่ไปเก็บดอกไม้คุณนางฟ้าหรือว่าพี่ไปขโมยของคุณนางฟ้าครับฟู
พี่ขโมยของนางฟ้าแล้วเอาให้นางฟ้าอีกทีหนึง
เป็นผมผมก็ไม่ตอบครับฟู
แต่คุณนางฟ้าคนนี้ตัวเหลืองเหมือนดอกไม้ทานตะวันเลยนะครับ
ไปเสียงพี่เหมือนเหมือนผู้หญิงคนเมื่อวานเลยอ่ะฟู
อ๋อฟ้า เอ้ยโอ้โหมันจะไม่เหมือนได้ยังไงโตโจ้
โอ้ไม่ใช่เหรอครับฟู
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีความแหลมที่แตกต่างกันนิดนึง
ยังไงครับฟู
อันนี้จะลมมากกว่านิดหน่อย
นี่เดี๋ยวผมบอกให้ว่าเอาอะไรไปให้ผู้หญิงผู้หญิงถึงจะถูกใจนะครับฟู
เฮ้ยเอาอะไรไปให้ผู้หญิงไงโตโจ้
เดี๋ยวพี่รอผมแป๊บหนึ่ง
เอาล่ะพี่รอที่แคมป์เลย
ระดับเนี้ยแล้วจริงๆแล้วพี่ชิกกี้ต้องเรียนรู้จากผมนะคะฟู
เฮ้ยโอ้โหเด็กเด็กวัยรุ่น
ว่าผมเนี่ยสุภาพพุล่ากับผู้หญิงมากเลยค่ะฟู
อะไรนะ <laughs> ฟังไม่ทัน
ผมแบบว่าสุภาพพุล่ามากเลยค่ะฟู
สุภาพบุรุษ
พาพุล่าครับผม
อ๋อสุภาพบุรุษ
<laughs> ใช่แล้วครับฟู
ว่าแต่เมื่อไหร่จะกลับมาโตโจ้พี่รอนานแล้วนะ
ผมอยู่ไกลมากเลยครับฟูเมื่อกี้ผมอยู่ริมแบบแล้ว
แหบแหบไปแล้วโตโจ้เสียงแหบหมดไม่ไหวแล้ว
นี่แหละฮะฟูสิ่งที่ผู้หญิงเห็นแล้วจะต้องกรี๊ดออกมา
โอ้โหแต่งตัวเท่จัดเลยวัยรุ่น
ธรรมดาฟู
ไหนเด็กรุ่นใหม่จีบสาวก็ยัง
ไม่
โอ้ my god
ว้าเป็นไงครับก็ต้องหาอะไรเล็กๆน่ารักน่ารักให้ผู้หญิงสิคะฟู
ตัวอะไรชะมดเหรอ
อะไรนะคะฟู นกเป็ดน้ำ
<laughs> น้องเป็ดน้ำโอ้เจ๋งแจ๋วเลยว่าแต่โตโจ้นี่นายเอาเข้าแคมป์มาเนี่ยนาย make sure แล้วใช่ไหมว่าเจ้าตัวนี้มันผู้ชายอ่ะ
ผม make sure แล้วครับฟู
อ๋อโอเคงั้นก็แล้วไปโอ้โหถ้าเป็นผู้หญิงนี่แย่แล้วนะ
ไม่มีทางถ้าเป็นผู้หญิงมันต้องตัวสีชมพูสิฮะฟู
แล้วไหนเด็กที่ไปช่วยมา
อ๋อ นี่ฮะฟู
เฮ้ยโตโจ้โตโจ้โตโจ้ โตโจ้
ไม่ใช่ความผิดของผมนะครับ
โตโจ้เอาอีกแล้ว
ก็พี่บอกให้ผมว่าเด็กอยู่ไหนอะผมก็วางลงไปอะครับฟู
โตโจ้โตโจ้วางในแคมป์มันก็ไม่ใช่แคมป์ที่มีแต่เด็กผู้ชายนี่
นี่แหละครับฟูเด็กผู้ชายหมดเลยครับฟู
โอ้โห อันนี้ก็เด็กผู้ชายเหรอ
เด็กผู้ชายครับฟู
โอ้โหผู้ชายหน้าแอบแบลสุดๆเลยไม่น่าใช่นะโตโจ้มั่วแล้วเนี่ย
ไอ อันนี้เป็นแบบเด็กผู้ชายไว้ผมยาวผมสีดำเฉยๆครับฟู
โอ้โหแบบนี้ก็ได้เหรอ
พอดีว่าจะตัดผมไปบริจาคพอดีครับฟู ก็เลยต้องแบบว่าไว้ผมยาวไว้อะฟูพี่มองโลกในแง่บวกหน่อยดิครับฟู
โอ้บวกเองก่อนเลยไหมโตโจ้โอ้โหให้ตายเถอะไม่ผ่านนะเนี่ยเด็กผู้ชายคนเนี้ย
ไอ้โหก็ผิดพลาดที่พี่แหละบอกถามหาเด็กผมก็โชว์ให้ดูดิครับฟู
เอ้ยเอาเป็นว่าวันนี้ภารกิจไม่สำเร็จแล้วโตโจ้วันนี้ภารกิจ fail เนื่องจากเราไม่สามารถทำให้แคมป์มีแต่เด็กผู้ชายได้
อะไรกันครับฟูเด็กผู้ชายทั้งนั้น
<laughs> โอ้ยโอเคยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้โตโจ้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับฟู
<laughs> เสียงจะเข้าใหม่ไหมเนี่ยโตโจ้
ใช่แล้วครับฟูฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะฟู
และช่วงนี้เราจะมาลงคลิปในช่องนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นฝากกด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
sub และกดกระดิ่งไว้ด้วย
เอ้ยจะจีจะเอ้ยจีจะ
อะไรเดี๋ยวโตโจ้ เอาล่ะไปได้แล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนเจอกัน
ไปละบ๊ายบาย